ต้นบักพริก ต้นบักพริกต้นบักพริก
แตงใส่มะกอกแซ่บๆ
อ้าวไม่ได้ใช้โคกบ่ ต้นกล่องบ่ ฮัลโหลปลาทู อร่อยอย่าบอกใครเชียว บอกผู้ใดบ่ได้ไปหรอกว่ามันแซ่บ อยากให้เจ้าอยากกินนำ ไม่บ่บอกเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีกิจกรรมใหม่แล้วเด้อพี่น้องเขาเฝ้ากินข้าว กินแล้วก็พาพ่อแม่เขาไปย่างย่อย มีหม่องย่าง ย่างย่อยจักพักเขาก็มาอาบน้ำก่อนนอน มาตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์น้อง
มามามา หน่อย เจ้าทุกบ่สนใจมัน แซ่บกะด้อ แกงส้มก็ได้ กินฟ้าวบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่แขวไป ต้องเติม
ต้องทำขึ้น
ไปลูกหนู
ปลาทูตัวน้อยๆแต่กินได้ทั้งตัวทั้งหัว
ผู้ยอมมาเบิ่งประมาณคลิปนี้มีสาระมีหยังอะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เขาพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เราบ่ได้เฮ็ดเบิ่งตอนเบิ่ง ตอนเฮ็ด
เปล่าเนี่ย
ฟ้าว อืมสุดยอดเลยครับ
หัวปลาทู
ครับ
กินได้มากทั้งหัวทั้งหาง เสิร์ฟง่ายมาก ขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะเอาเจาะหักจะพักเข้าบ้าน
ซดน้ำตำบักแตงกันเนาะ
หวาน แซ่บ
แล้วก็ประกาศ
เข้ากันขึ้นมาร่างกับแพทย์
มันก็มา แป๊บนึงนะครับ พี่น้อง ลำลาพระจากด้วยครับเด้ออยู่ดีมีแรงทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่ง กับข้าวอีกเทื่อหนึ่ง นี่
เบิ่งก่อน
อืม นี่สมจะกินหยัง
นอก ตำบักแตง
เอาซดซด
แป๊บนึงเด้อ
เออ ไปแล้วครับพี่น้องลำลาพระจากก่อน อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนสวัสดีครับ